เก็บหยังครับ
เก็บใบกะเพราเด้อพี่น้อง
โอ้ย
ใบกะเพราเพราหมื้อนี้
หอมหอม
หอม กะเพราต้นหน่อยนะ เก็บแบบนี้เลยนะครับให้มันขึ้นมาใหม่
อืม
<laughs> หลายหลายปุดทั้งหนาคนก็หลายพี่น้อง มาส่งงานกันเลยแวะเก็บกะเพราไปนำ
ผลปลูกไว้ข้างโกดัง
<laughs> งามเลยฝนตกฝนตกใส่งามโอ้ล่ะ
กำลัง
สวยๆก็ไป
พูดไปเก็บต้นทางคุณเอกก็ได้
พัด ผัดเนื้อผัดหมูผัดปลาไหลผัดหนู ในวัด แซ่บพี่น้อง กะเพรานี่หอม
อ่ามีหอดบักฮุ่งพุ่นน่ะ
มาแล้วก็เก็บไปนำ
มีบักฮุ่งพร้อม ไปเก็บต้นพูนพุ่น
เอาล่ะ ครับพอละมั่ง เอาล่ะ อยู่บ้านยังบ่
บ่หมดแล้ว
ให้มันขึ้นมาใหม่ <laughs> ดีว่าทอดตุ่นไม่นำ บ่ได้เอาเบียนไป
ไปพุ่นยางมึงไปพุ่นอีกมันมีต้นเอง
พอแล้วพอแล้วหลาย
พุ่นน่ะบักฮุ่ง
นั่นน่ะ ไหน
ปฏิโทษพุ่นน่ะ
เออทางมัน พอละ ทำนี่ก็พอแล้วนี่ หอม โอเค